ลูกค้าเรียกว่าเอ่อ ชอบใจน้ำตาไหลเลยอะ <laughs> ก็จริงๆแล้วต้องต้องเท้าความก่อนว่าของผมเนี่ยเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับงาน landscape ครับ เพราะนั้นเนี่ยคือเราก็นอกจากงานจัดสวนแล้วเนี่ยเราก็ยังมีงาน hardscape ที่จะต้องทำร่วมด้วยอย่างพวกแบบกำแพงบังสายตาปกติแล้วเนี่ยนะครับงานในแต่ละงานเนี่ยเราก็จะมีแบบการ create ที่ไม่เหมือนกัน reference ที่ไม่เหมือนกัน ทีนี้พอมาเจออยู่งานหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ present อยากจะทำให้ลูกค้าเป็นงานกำแพงบังสายตา reference ที่เราได้เนี่ยจริงๆมันคือกำแพงดินที่มันไล่เป็นชั้นเป็น layer อะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆถามว่าจะทำกำแพงดินได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะย่นระยะเวลาที่จะทำให้มันเสร็จเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับพอเรามารู้ว่าอ้าวโลกนี้มีสี texture อยู่ แล้วเราจะไปเสียเวลาทำแบบที่มันเป็นชั้นดินทำไม ถ้าเราย่นระยะเวลาได้จากแบบจากเป็นหลายๆวันเหลือเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยเริ่มหันมามองเรื่องของสี texture ที่ซื้อไปทำเนี่ยก็ยังไม่ได้เรียนเพราะว่าตอนนั้นที่ซื้อไปเนี่ยที่นี่ยังไม่ได้เปิดคอร์สสอน เราก็เลยเอาไปลองทำกันดูก่อน โดยที่แบบว่ามีพี่ๆของ Decor เนี่ยนะครับช่วยให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับก็มีการอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้เราดูว่าเออจะควรจะเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ได้ทำตามขั้นตอนตามที่พี่เขาบอกอะไรเงี้ยครับมันก็เลยออกมาได้อีกหนึ่งชิ้นงานที่แบบเป็นงานใหม่ขึ้นมาครับ คือถามว่าง่ายไหมยากไหมคือผมว่า จริงๆมันอยู่ที่การวางแผนมากกว่า ดึง reference มาว่าเอ้ยเราจะใช้ reference แบบไหน แล้วก็วางแผนขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อยู่ที่ความยากง่ายของงานชิ้นนั้นแล้วแหละ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผมว่า ช่างหรือว่าผู้ที่จะเอาสี texture ไปใช้เนี่ยก็ควรที่จะมีความรู้พื้นฐานเบื้องต้นว่ามันจะใช้ยังไง แล้วมันจะได้ adapt แล้วก็ create งานใหม่ๆได้ด้วยครับ มันอาจจะไม่ใช่ปัญหา มันอาจจะเป็นแบบความท้าทายมากกว่าว่าด้วยเฉดสีที่ตอนเนี้ยมันมีอยู่ประมาณนี้ แล้วเราจะแบบดิ้นเฉดสีไปไปไปได้ยังไงบ้าง อย่างกำแพงที่ผมทำเนี่ย คือผมอยากจะให้มันมีหลายเฉดสีที่มันไล่กัน แล้วก็มันก็ยังคุมโทนเดียวกันอะไรเงี้ย เพราะนั้นคือณตอนนั้นผมซื้อรู้สึกจะเป็นแค่สามเฉดสี แล้วเราก็เอามา adapt เรามาเพิ่มเติมสีเข้าไปอะไรเงี้ยครับ ความความท้าทายมันก็เลยอยู่ตรงที่ว่าเราจะคุมโทนสีตรงเนี้ยได้จนจบไหม มันจะมั่วไหม มันจะยุ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้พื้นฐาน basic ในการทำเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรยากครับ ลูกค้าเรียกว่าเอ่อ ชอบใจน้ำตาไหลเลยอะ <laughs> คือมันมันด้วยความที่กำแพงเนี่ยคือผมอ่ะเออมันไม่ได้อยู่ในแผนที่ผมแบบออกแบบ landscape ไว้ ผมก็คิดอยากจะทำให้ลูกค้าหน้างาน เพราะว่าผมมีเอ่อวันที่ผมมาเรียนที่เนี่ยแล้วทางทีมงานที่เป็นผู้สอนเนี่ยเขามีเอ่อมีการมีการป้ายยาผมไว้เรื่องของสี texture อะไรเงี้ยผมก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะสี texture เนี่ยมันจะทำอะไรอะไรยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็อยู่ในหัวของผมแล้วผมก็เลยแบบว่าคุยงานกับลูกค้าว่าเออผมจะขอทำตรงเนี้ยให้ลูกค้าเป็นของขวัญให้ลูกค้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าลูกค้าขึ้นบ้านใหม่พอดีอะไรเงี้ยก็เลยทำกันแบบฉุกเฉินสั่งของอะไรกันแบบฉุกเฉินแต่ว่าภาพในหัวนี่คือคิดไว้หมดแล้วว่าเราจะทำอะไรอะไรยังไงบ้างแล้วมันมีความหมายว่าอย่างไรอะไรเงี้ยลูกค้าก็โดยรวมแล้วลูกค้าก็น่าจะประทับใจนะครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมป๊อปกิติพงศ์ธรรมสรณโชตินะครับในนามของ สรณะการ์เด้นรับปรับภูมิทัศน์จัดสวนจัดสร้างน้ำตกบ่อปลานะครับก็ทำเกี่ยวกับงาน landscape ทั้งหมดนะครับตั้งแต่บริการให้การจัดสวนนะครับตัดแต่งนะครับหรือแม้กระทั่งงาน hardscape อย่างพวกกำแพงบังสายตาหรือว่าศาลาหรือว่าน้ำตกบ่อปลาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีทีมงานคุณภาพนะครับที่จะรังสรรค์ได้ในทุกสไตล์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนสไตล์ tropical นะครับหรือว่า จะเป็นสวนสไตล์ European นะครับหรือว่า จะเป็นสวน Japanese นะครับหรือว่าจะเป็นสวนไหนๆก็แค่เพียงแค่ลูกค้ามีพื้นที่แล้วก็อยากได้ผลงานแบบสร้างสรรค์แบบที่ไม่เหมือนใครเราก็ยินดีที่จะทำให้นะครับสรณะการ์เด้นมีสวนเป็นสรณะครับ
CDT ผลิตขายรับเหมาสอน Polishing พื้นสแตมเขาก็สอน ช่างฝีมือดีอุปกรณ์ดีเลือกตกแต่งไม่เป็นสองเพราะที่นี่เขามีของ CDT ผลิตขายรับเหมาสอน งานตกแต่ง ดี ไอ วาย ก็มีของ ทำเองง่ายทาง